Vivo Y76 5G สมาร์ทโฟนสเปคโหดเหมือนโกรธเรือธง กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล แฟลชชาร์จ 44 วัตต์ แรม 8 เสริมอีก 4 แอปไม่มีค้าง ทั้งหมดนี้ออมจะมาแบไต๋ให้ฟังโดยละเอียดค่ะ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะคะ ตัวฝาหลังเนี่ยจะใช้วัสดุเป็นพลาสติกเกรดดี และก็ด้านข้างนะคะ เขาจะออกแบบให้มีความโค้งมนสไตล์ 3D ทำให้จับถนัดมือมากยิ่งขึ้น และสีที่ออมได้มารีวิวนี้นะคะ คือสี Cosmic Aurora ที่จะมีการผสมกันระหว่าง glitter แล้วก็คริสตัล ถ้าถือดูเฉยๆเนี่ยจะเห็นเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ แต่ถ้าออมขยับแบบนี้ค่ะ นี่ จะเห็นเป็นประกายสีส้มๆด้วย สวยเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆ นอกจากนั้นนะคะ ตัวพอร์ตแจ็ค 3.5 ก็ยังมีมาให้อยู่ด้วยค่ะ ถัดมาในส่วนของกล้องหลังนะคะ จะมีการเรียงตัวกันแบบ CD Group ที่เป็นลักษณะเฉพาะของ vivo เลย แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักนะคะ ทาง Official เนี่ยบอกว่าอยู่ที่ 175 กรัม เดี๋ยวเรามาชั่งดูหน้างานกันดีกว่าค่ะ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ 177 กรัม ถือว่าน้ำหนักดีเป็นมิตรกับข้อมือเลยล่ะค่ะ ถัดมาในส่วนของหน้าจอนะคะ ที่มีความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus 2400 x 1080 ขนาดหน้าจอนะคะอยู่ที่ 6.58 นิ้ว ขอบหน้าจอบาง 2.8 มิลลิเมตร และ panel นะคะใช้เป็น LCD แบบ In-Cell ที่จะให้สีเนี่ยอิ่มตัวกำลังดีไม่ว่าจะดู Netflix YouTube หรือว่าไถดูรูปข้อมูลต่างๆในโซเชียลเนี่ยกำลังสบายตาเลยล่ะค่ะ ส่วนความสว่างหน้าจอนะคะให้มาที่ 460 นิต ใช้สู้แสงข้างนอกได้ประมาณนึงค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทดสอบคุณภาพแล้วก็ความดังของลำโพงกัน เดี๋ยวออมจะเปิดเพลงใน Artlist ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวออมจะเปิดให้สุดเลยนะคะ เรื่องความดังเนี่ยถือว่าผ่านเลยนะคะ ด้วยความที่เป็นลำโพงโมโนนะคะ เนี่ย Sound Stage ก็จะไม่ได้กว้างเหมือนกับสเตอริโอ เสียงเบสที่ให้เนี่ยก็ชัดในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนเสียงกลางเนี่ยชัดที่สุดเลย เสียงสูงก็ให้มาเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มากเท่ากับย่านอื่นๆค่ะ ถัดมานะคะเป็นเรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่า ตัวแรกนะคะคือกล้องหลักที่ให้มาถึง 50 ล้านพิกเซล จะเป็นการใช้เซ็นเซอร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่พัฒนาใหม่จากทาง vivo นะคะ จะทำงานร่วมกับกล้อง bokeh นะคะสำหรับถ่ายภาพบุคคลละลายหลัง 2 ล้านพิกเซลทำให้ฉากหลังเนี่ยละลายได้เนียนตามากยิ่งขึ้น แล้วก็กล้อง macro นะคะที่ระยะโฟกัสใกล้ 4 เซนติเมตร 2 ล้านพิกเซลค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีระบบ AI ที่จะช่วยทำให้การถ่ายภาพบุคคลเนี่ยสวยและก็ไวมากยิ่งขึ้นด้วย Eye Auto Focus ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะถ่ายรูปแบบ chic chic cool cool ก็มีโหมด Dual View นะคะ เป็นการถ่ายรูปแบบกล้องหน้าและก็กล้องหลังพร้อมกัน เดี๋ยวออมทำให้ดูค่ะ เพียงแค่เรานะคะ กดเพิ่มเติมแล้วก็เลือกไปที่มุมมองคู่ โอเค นี่นะคะ อันนี้คือกล้องหน้า แล้วก็มือออมตรงนี้เป็นกล้องหลังนะคะ ก็คือสามารถแบบเห็นได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันแบบนี้เลย เดี๋ยวออมให้ดูวิว หรือใครนะคะอยากจะถ่ายภาพแบบเท่ๆ ก็มีโหมด Double Exposure ด้วยนะคะ เป็นการถ่ายภาพซ้อน เดี๋ยวออมทำให้ดูค่ะ ก็เข้าไปที่เพิ่มเติม แล้วก็กดที่การรับแสง 2 เท่า แบบนี้นะคะทุกคนเราก็ถ่าย หรือเราสามารถซ้อนกับตัวเองก็ได้ด้วย ซ้อนเข้าไป ซ้อนเข้าไป นี่ค่ะ ส่วนกล้องหน้านะคะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ซึ่งใครๆเนี่ยก็รู้นะคะว่า vivo เป็นสมาร์ทโฟนสำหรับสายถ่ายเซลฟี่มาแต่ไหนแต่ไร ฟิลเตอร์เพียบถ่ายจบในเครื่องได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปใช้ใน IG หรือว่าแอปแต่งรูปเพิ่มเติม มีฟีเจอร์ AI Face Beauty ที่จะประมวลฐานข้อมูลจากใบหน้าหลายล้านคนนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยปรับสัดส่วนใบหน้าได้ออกมา perfect ที่สุด ตั้งแต่หน้าเรียว ตาโต แก้มเรียว จมูกเรียว และยังมีฟีเจอร์ไกด์ท่าทางให้ด้วย นึกท่าไม่ออกก็ขอให้บอก vivo เลยค่ะ สำหรับระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่มข้างเครื่องตรงนี้ หรือว่าปุ่มปลดล็อกหน้าจอนะคะ เพียงแค่เราแตะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับใครนะคะที่ไม่ชินกับการสแกนลายนิ้วมือข้างเครื่อง ก็มีระบบสแกนใบหน้ารองรับเหมือนกันค่ะทำแบบนี้ นี่ ได้แล้วแค่นี้เองค่ะ แบตเตอรี่นะคะให้มาที่ 4,100 มิลลิแอมป์พร้อมกับความสามารถชาร์จไวในชื่อว่า Flash Charge กำลังไฟสูงสุดนะคะที่ 44 วัตต์ ชาร์จ 0-70% ใน 30 นาที ส่วนชาร์จเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆเกือบชั่วโมงนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีเทคโนโลยีปกป้องพลังงาน VEG ซึ่งสามารถลดการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้คุณเนี่ยใช้งานได้ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจนเย็นได้ค่ะไถไปเลย Facebook ดูไปเลย YouTube จะตีป้อมทั้งวันก็ยังไหว I can do this all day.
I could do this all day.
มากันที่เรื่องของสเปคกันบ้างนะคะ vivo Y76 5G ใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 700 ให้แรมมาที่8 กิก แล้วก็มีความสามารถของ S10 RAM นะคะ หรือว่าการขยายแรมด้วยหน่วยความจำภายในที่ยังไม่ได้ใช้อีก 4 กิก ทำให้เราเนี่ยมีแรมจำนวน 12 กิก เปิดแอปเบื้องหลังนะคะ ค้างได้สูงสุดถึง 25 แอปเลยทีเดียว พร้อมทั้งยังรองรับ 5G แบบ NSA Non Standalone แล้วก็ SA หรือว่า Standalone ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ROM หรือว่าหน่วยความจำภายในเนี่ยก็ให้มาถึง 128 กิก แต่ถ้าอยากได้ความจุเพิ่มนะคะ ก็สามารถใส่ micro SD เพิ่มได้อีก จิ้มถาดใส่ซิมออกมานะคะ แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะใส่ 2 นาโนซิมหรือว่าเพิ่มความจุค่ะ โดยเรานะคะได้ทำการทดสอบผ่าน 3D Mark ในโหมดเป็น Wildlife Stress Test จำลองนะคะว่าถ้าเล่นเกมนานๆเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรกับการเล่นเกมหรือเปล่า ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าดี เพราะว่าได้เปอร์เซ็นต์ค่าความคงที่ของการใช้งานนะคะ อยู่ที่ 99.7% คะแนน loop ดีที่สุดอยู่ที่ 1,105 ส่วนคะแนน loop น้อยที่สุดนะคะ ก็อยู่ที่ 1,102 คะแนนค่ะ สลับไปดูนะคะ การ test บน Geekbench 5 กันบ้างสำหรับ Single Core เนี่ยอยู่ที่ 510 คะแนน ในขณะที่ Multi Core นะคะได้ 1,563 คะแนนค่ะ ซึ่งภาพรวมของการนำไปเล่นเกมก็ต้องบอกเลยว่าหายห่วงนะคะ ทั้งเกมแห่งยุคอย่าง ROV Pokemon Unite ทำได้ดีเลย frame rate เนี่ยเสถียรอาจจะตกบ้างเมื่อต้องเจอกับพวกเอฟเฟกต์อลังการ ส่วนเกม test สเปคมือถือแห่งยุคนะคะ อย่าง Genshin Impact ปรับสูงสุดก็เล่นได้นะคะ แต่ว่าเพื่อความมันอย่างต่อเนื่อง ก็แนะนำให้ไปปรับที่ low นะคะ เพื่อจะเล่นได้ยาวๆด้วยเฟรมที่เสถียรค่ะ eFootball PES 2021 เกมสำหรับคอลูกหนังก็สามารถเล่นกราฟิก high ได้เช่นเดียวกัน แต่ออมแนะนำนะคะว่าให้เล่นอยู่ในระดับกลางดีกว่า เพื่อความลื่นไหลตลอดการเล่นผ่านเฟรมที่เนียนๆ ปิดท้ายกันนะคะกับ PUBG Mobile การตั้งค่ากราฟิกที่เล่นได้ลื่นไหลที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ HD ส่วน frame rate นะคะก็เซตไว้ที่สูงสุดได้เลยค่ะ และแล้วนะคะก็มาถึงข้อสังเกตที่กองบรรณาธิการแบไต๋จะฝากเอาไว้ให้คุณผู้ชมอยู่เสมอนะคะสำหรับ vivo Y76 5G เครื่องนี้จะไม่มีโหมด Always on Display ให้ใช้งาน จริงอยู่นะคะว่าอาจจะไม่ใช่ฟีเจอร์ที่จำเป็นสำหรับการใช้งานอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็สะดวกดีนะคะ เวลาที่เราอยากจะรู้แค่ว่ามีข้อความมีแจ้งเตือนหรือว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอให้เสียเวลาค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือไม่มีกล้อง Ultra Wide สำหรับถ่ายภาพมุมกว้าง อย่างเราจะถ่ายภาพหมู่หรือว่าถ่ายภาพวิว landscape อย่างนี้ค่ะ และรีวิวที่ดีต้องมีราคาสำหรับ vivo Y76 5G เครื่องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,999 บาท หรือ 10,000 มีทอนนั่นเอง ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ vivo Brand Shop ทุกสาขา หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และก็สามารถคลิกลิงก์ที่แคปชั่นได้เลยค่ะ